เรื่องย่อละครกล้าผาเหล็ก on air ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD เริ่มตอนแรกวันพุธที่ 26 เมษายนนี้ จอม ชายหนุ่มผู้โชคร้าย รับจ้างขับรถขนสินค้าเข้าพระนคร โดยไม่รู้ว่าท้ายรถที่เขาขับมานั้นได้ถูกยัดยาเสพติด ระหว่างทางจอมเจอด่านตำรวจเข้าล้อมจับ เขาตกใจกับความผิดที่ไม่ได้ทำ มีผลให้เขาโดนลงโทษติดคุก 25 ปี จอมมั่นใจว่าคนที่บงการเรื่องนี้คือกำนันศักดา เขาสัญญากับตัวเองว่าถ้าพ้นโทษเมื่อไหร่เขาจะออกตามล้างแค้นกำนันศักดา วาลีเมียของจอมรู้ข่าวว่าสามีติดคุกก็เสียใจมาก ต่อมาวาลีถูกคุกคามแต่หนีรอดไปได้และพลัดตกเขาหายตัวไป 25 ปีต่อมาหนุ่มหล่อนามว่ากล้าเดินทางมาถึงบ้านผาเหล็กในนามหมวดกล้าผู้หมวดคนใหม่แห่งบ้านผาเหล็ก หมวดกล้าได้เจอกับมะไฟสาวสวยสายดุประจำตลาดผาเหล็กแบบไม่ถูกชะตากันนักจึงมีการวางมวยกันจ่าผิวเข้ามาห้ามจึงแยกย้ายกันไปจากนั้นจ่าผิวได้พาหมวดกล้าไปอยู่กับพรานอ่วม พบพเนจรเดินทางมาถึงบ้านผาเหล็กก็เกิดมีปากเสียงกับโอลิเวียสาวสวยลูกสาวของกำนันศักดาพบถูกใจโอลิเวียส่วนโอลิเวียมองว่าพบหน้าหมั่นไส้ส่วนแสงมือขวาของกำนันศักดาไม่ชอบขี้หน้าพบ ต่อมากล้าได้เข้ารายงานตัวที่โรงพักบ้านผาเหล็กเขาได้รับมอบหมายให้ตามจับเสือผานกล้ารับปากว่าจะตามจับเสือผานมาลงโทษให้ได้โดยเร็วที่สุด วันหนึ่งกำนันศักดาจัดงานเลี้ยงขึ้นที่บ้านช่วงดึกเสือผานหรือว่าจอมซึ่งบัดนี้พ้นโทษออกมาแล้วปรากฏตัวด้วยความแค้นยิงถล่มงานเลี้ยงเกิดการปะทะกับหมวดกล้าและมาไฟ ตูบคู่หูของผานโผล่มายิงช่วยทำให้เสือผานหนีรอดไปได้ พบยืนดูสถานการณ์แบบไม่เชื่อสายตาตัวเองเพราะเสือผานมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวมากบุกมาถล่มงานเลี้ยงบ้านกำนันเพียงคนเดียว ที่บ้านของมาไฟสิงห์พ่อของมาไฟรู้ข่าวว่ากำนันศักดาถูกถล่มก็สะใจมาก เสือผานพักอยู่กับอ่ำเอิบอาบและชบาหลานสาวกลุ่มของอ่ำมักจะทัดทานเสือผานเรื่องจองเวรกำนันแต่เสือผานไม่เคยล้มเลิกความตั้งใจ กล้าเดินทางไปกราบวาลีกับหลวงตาสินวาลีบอกให้กล้าระวังตัวเมื่อต้องอยู่ที่ผาเหล็กกล้าสงสัยกับคำที่วาลีผู้เป็นแม่คอยพูดย้ำเตือนอยู่เสมอว่าให้ระวังตัว หมวดกล้าขัดขวางการกระทำผิดทุกรูปแบบในบ้านผาเหล็กทำให้กำนันศักดาไม่พอใจในความตรงฉินของหมวดกล้าส่งผลให้กำนันและผองเพื่อนจับมือกันออกไล่ล่าหมวดกล้ารวมถึงเสือผานอย่างสนุกมือ โอลิเวียดูจะลำบากใจกับเรื่องนี้ส่วนพบยืนมองอยู่ห่างๆอาจารย์เดชถูกดึงตัวมาช่วยงานกลุ่มของกำนันศักดาบัดนี้กลายเป็นกองทัพย่อยๆที่จะไล่ล่าบทขยี้ทุกคุณงามความดีในบ้านผาเหล็ก น้ำน้อยแพ้ไฟเสือผานต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆแต่เขาต้องมีชีวิตอยู่ให้ได้จึงต้องหนีและสู้กับทุกอุปสรรคขวากหนามท่ามกลางอันตรายจากกระสุนปืนและระเบิด ความรักของมาไฟและหมวดกล้าค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้น จากคนรู้จักกลายเป็นคนรู้ใจ มาไฟรักหมวดกล้า เช่นเดียวกับหมวดกล้าที่รักมาไฟเช่นเดียวกัน ดูเหมือนไม่มีอะไรมาพรากทั้งสองออกจากกันได้ ยิ่งนานวันก็ยิ่งรักกันมากขึ้น แต่อันตรายจากบ้านผาเหล็กใช่ว่าจะฝ่าไปได้โดยง่าย พวกเหล่าร้ายยังคงตามล้างตามเช็ดหมวดกล้ารวมถึงมาไฟ เมื่อทางรักไม่ราบรื่น หมวดกล้าและมาไฟจึงขอสู้ในวิถีคนกล้าแห่งบ้านผาเหล็ก อันตรายอีกมากมายกำลังจะเกิดขึ้น เรื่องราวการผจญภัยแบบมีชีวิตเป็นเดิมพันครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร ต้องติดตามชม